เอาล่ะค่ะ มีเรื่องหนึ่งที่สัปดาห์นี้แบบน่าสนใจมาก ๆ เลย คือเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทุ่มเงิน 1 ล้านดอลลาร์ เซ็นสัญญากับเด็กอายุ 17 ที่เอาจริง ๆ นะคะ หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย CristianOrozco จากลีกรองของโคลอมเบีย คือมันเหมือนซื้อหวยมากกว่าไหมคะเนี่ย
แต่เชื่อไหมครับว่านี่อาจจะเป็นการซื้อที่ฉลาดที่สุดในรอบหลายปีของยูไนเต็ดเลยก็ได้นะ เพราะดีลนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่นักเตะคนเดียว แต่มันเป็นสัญญาณเลยครับว่าวิธีคิดของสโมสรภายใต้ INEOS เนี่ยกำลังเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมดาวรุ่งคนนี้อาจจะเป็นคำตอบของแดนกลางยูไนเต็ดในอีก 10 ปีข้างหน้าเลย
โอเค งั้นเริ่มจากข้อมูลเขาก่อนเลย อายุ 17 จากโคลอมเบีย เล่นให้สโมสร Fortaleza CEIF
ใช่ครับ
แล้วก็จะย้ายมาจริง ๆ ก็ตอนอายุครบ 18 ฤดูร้อนหน้า ดูโปรไฟล์ก็ยังไม่มีอะไรโดดเด่นมากนะ
คือจุดที่แมวมองทั่วโลกเริ่มจับตากันจริง ๆ เนี่ย มันคือผลงานในทีมชาติชุดเล็ก เขาเป็นกัปตันทีมโคลอมเบียชุด U17
อืม
พาทีมเข้าชิงแชมป์อเมริกาใต้ แล้วในนัดชิงที่แพ้บราซิลดวลจุดโทษเนี่ย เขาเป็นคนเดียวในทีมเลยนะที่ยิงเข้า
โห คนเดียวเลย
ครับ มันมีคลิปหลังเกมที่แบบเพื่อนๆร้องไห้กันหมด แต่โอโรสโกเดินไปตบไหล่ปลอบใจทีละคน คือวุฒิภาวะเขามันเกินเด็กไปมากเลย
อดีตโค้ชเขาก็ชมนะคะว่าแบบมีภาวะผู้นำเสมอทำตัวเหมือนคนมีประสบการณ์ แต่คำถามคือ ภาวะผู้นำแบบนั้นเนี่ย มันจะใช้ได้ผลจริงเหรอคะ เพราะต้องเข้ามาอยู่ในห้องแต่งตัวที่มีแต่ซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงๆ แรงกดดันก็มหาศาล
นั่นเป็นคำถามที่ดีครับ แต่ INEOS เนี่ยเขามองข้ามเรื่องนั้นไปก่อน เขามองไปที่บทเรียนราคาแพงในอดีต นั่นคือเคสของมอยเซส ไกเซโด
อ๋อ ที่พลาดไปให้ไบรตัน
ใช่เลยครับ ปี 2021 ยูไนเต็ดเกือบจะได้ตัวแล้ว แต่ลังเลนิดเดียวไบรตันฉกไปแค่ 4.5 ล้านปอนด์แล้วดูตอนนี้สิ
ขายให้เชลซีไป100 ล้านปอนด์
นั่นแหละครับ การซื้อโอโรสโกตอนนี้คือการเดิมพันเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
แต่จะบอกว่าเทียบกันได้จริงเหรอคะ ตอนนั้นไกเซโดก็พิสูจน์ตัวเองในลีกสูงสุดของเอกวาดอร์มาแล้วนะ แต่อันนี้โอโรสโกมาจากลีกระดับ 2 ของโคลอมเบียด้วยซ้ำ มันดูเสี่ยงกว่าเดิมหรือเปล่าคะ
เสี่ยงกว่าในแง่ของโปรไฟล์ แต่ฉลาดกว่าในแง่ของข้อมูลเชิงลึกครับ
อืม
คือสิ่งที่ทีมแมวมองข้อมูลเขาเห็นในตัวโอโรสโกเนี่ย ไม่ใช่แค่การเข้าสกัดบอลนะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
คือการตัดสินใจทันทีหลังจากแย่งบอลมาได้ ในลีกที่เกมสวนกลับมันเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที โอโรสโกเลือกจ่ายบอลแรกขึ้นหน้าได้ถูกต้องถึง 85%
โห 85%เลยเหรอ
ครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่เคยเห็นในเด็กอายุ 17 มาก่อนเลย นี่แหละครับที่ทำให้เขาต่างจากคนอื่น
โอเค พอพูดแบบนี้แล้วน่าสนใจขึ้นเยอะเลย งั้นกลับมาที่ปัญหาปัจจุบันของยูไนเต็ด แดนกลางตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเละเทะเลย แกซิมิโร่ก็ 33 แล้ว สัญญาก็จะหมดซัมเมอร์หน้า
อืม
ส่วนมานูเอล อูกาเต้ที่ซื้อมาตั้ง 60 ล้านก็น่าผิดหวังมาก
มีสถิติที่น่าตกใจเลยคือ ช่วง 10 เกมแรกของฤดูกาลตอนที่อูกาเต้อยู่ในสนามเนี่ย ผลต่างประตูได้เสียของทีมติดลบถึง 7 ลูก
ติดลบ7เลยเหรอคะ
ครับพูดง่ายๆก็คือทุกครั้งที่ทีมยิงได้ 1 ลูกตอนเขาลงเล่น ทีมจะเสียคืนไป 2 ลูก ซึ่งสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับนี่คือพังเลยนะ
แล้วเด็กอายุ 17 คนนี้จะเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ยังไง ในเมื่อคอบบี้ไมนูที่เก่งๆ ก็ยังดูไม่ค่อยเข้ากับระบบของโค้ชคนปัจจุบันเท่าไหร่
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจ รูเบน อโมริม โค้ชคนปัจจุบันเนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องระบบ 3-4-3 ของเขา
อ๋อค่ะ
ซึ่งหัวใจของระบบนี้คือมิดฟิลด์คู่กลางสองคนที่ต้องมีวินัยสูงมาก ทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันให้แผงหลังเลย
เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้สมองมากกว่ากำลัง
ถูกต้องครับ ซึ่งนี่คือพิมพ์เขียวที่โอรอสโกตรองทุกอย่าง เขาไม่ได้มีหน้าที่วิ่งไล่บอลไปทั่ว แต่มีหน้าที่อ่านเกม แล้วไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง
แปลว่านี่คือการวางแผนระยะยาวมากๆ ไม่ได้หวังผลทันที
ใช่เลยครับ ยูไนเต็ดไม่ได้คาดหวังให้เขามาเป็นฮีโร่ในฤดูกาลหน้า แต่จะให้เวลาเขาปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษ พัฒนาร่างกาย เป้าหมายคือตอนอายุ 20-21 เขาจะพร้อมเป็นตัวหลักเต็มตัว นี่คือการเปลี่ยนจากการซื้อแบบตื่นตระหนก
เหมือนตอนซื้อเฟร็ดหรือมาติชอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ แบบนั้นเลย แต่นี่เป็นการวางแผนล่วงหน้า 7-8 ปี ซึ่งมันก็ไปตรงกับกลยุทธ์ใหญ่ของ INEOS ที่เริ่มไปดึงดาวรุ่งจากอเมริกาใต้อย่างเดียโก ลีออน หรือเซกูโคเน่มาตั้นก่อน
อ๋อ คือไปหาเพชรในตมก่อนที่คนอื่นจะเจอนั่นเอง
ใช่เลยครับ ดังนั้นการเซ็นสัญญากับออโรสโกเนี่ยไม่ใช่แค่การซื้อนักเตะคนหนึ่งนะ แต่มันบอกว่าสโมสรกำลังเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมด จากที่เคยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ มาเป็นการวางรากฐานเพื่ออนาคตจริง
ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะคะว่าในโลกฟุตบอลที่แฟนบอลกับบอร์ดบริหารต้องการความสำเร็จแบบทันทีเดี๋ยวนั้น การลงทุนกับอนาคตที่ยังมองไม่เห็นแบบนี้ มันเป็นกลยุทธ์ที่ยั่งยืนจริง ๆ หรือเป็นแค่การเดิมพันความเสี่ยงสูงที่ดูดีแค่ในทางทฤษฎีเท่านั้นเอง